สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Palm Day ครับ วันนี้เปื่อยมากๆนะ เปื่อยแบบเปื่อยจริงๆ เปื่อยขั้นสุด คือด้วยความที่เจกจบเว้ย วันนี้มีประชุมแบบหนึ่งอัน แบบสรุปงานนู่นนี่นั่น แล้วก็เหลือทิ้งทวนงานสุดท้าย ซึ่งสุดท้ายกูก็ไม่ได้ทำ แย่จริง แต่ว่าเรายังไม่แน่ใจว่าอันนี้จะ complete หรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็รอ feedback กับการที่เอาไปใช้ real user อีกทีหนึ่งนะ ถ้าแบบใช้ real user แล้ว แล้วมันมี feedback อะไรมา แล้วเขาเก็บมาได้ก็คงจะเอามาแก้งานกัน แต่ว่าวันเนี้ยที่กูถ่ายอยู่เนี่ย ตอนเนี้ยคือหกโมงเย็น คือกูพยายามแบบว่ากูคิดว่ากูจะพูดอะไรกับพวกมึงดี วันนี้กูจะทำอะไรกับพวกมึงดี แล้วกูก็พยายามอยากถ่าย แต่มันไม่ได้พยายามขนาดนั้นนะนะ อย่างที่มึงรู้ กูก็นั่งเปื่อยดู YouTube ดูทีวีนู่นนี่นั่นเรื่อยเปื่อย แล้วก็นั่งดูคอมว่ามีงานเข้ามาไหมนะ อะไรเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือไม่มี เปื่อย แล้วกูก็ไม่รู้จะพูดอะไรกับพวกมึงดี กูก็เลยแบบ เออ งั้นกูขอบ่มตัวเองให้ทั้งวันกูไปเปื่อยจริงๆก่อน แล้วแบบเออ ค่อยเล่าว่า เออ กูรู้สึกยังไง ซึ่งนี่แหละครับ ความรู้สึกของกูวันนี้เปื่อยมากๆ คือไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ว่าตอนแรกเนี่ย วันนี้จะเป็นวันที่กูจะไปนอนห้องกูเว้ย ก็เพราะว่ามัน work from home สองวันใช่ไหม แล้วก็เลยกะว่า เออ งั้นถ้า work from home สองวัน กูก็ไปนอนกูคืนนึง แล้วก็กลับมาที่นี่วันเสาร์ก็พาเพลินทำธุระ เพราะว่าเพลินหยุดก็อยู่กับเพลินอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าไปมาไม่ได้ครับ ไม่ใช่ครับ เพราะว่าเพลินไปนัด ไปนัดช่างตรวจห้องเป็นพรุ่งนี้ พอเพลินนั่งนัดช่างตรวจห้องเป็นพรุ่งนี้เช้า กูก็เลยเออถ้ากูไปนอนห้องกูจะตื่นเช้ามานี่ก็ขี้เกียจอะนะ ก็เลยอ่ะงั้นไม่เป็นไรงั้นไม่เป็นไรนอนนี่ยาวๆไปก็ไม่เป็นไร แต่ว่าอยากแวะไปรดน้ำต้นไม้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน อาจจะไปพรุ่งนี้หรืออะไรยังไงก็ค่อยว่าไป อยากกินข้าวปลาด้วย ไม่ได้กินข้าวปลานานแล้ว แล้วก็สำหรับวันนี้ที่จะต้องไปห้องก็ก็กลายเป็นว่าเออกูไม่ได้ไปห้องแล้วนะ ไม่ได้ไปห้องกูแล้วก็อยู่นี่ยาวๆไปนะ ก็ประมาณนี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเลยเถิดกันเลย ตอบสามสิบหกคำถามที่ทำให้คนรักกันกันเลยแล้วกันนะครับ วันนี้คุณสนิทกับครอบครัวแค่ไหน และรู้สึกว่าชีวิตวัยเด็กของคุณมีความสุขมากกว่าคนส่วนใหญ่หรือเปล่า คำถามนี้แม่งโอ้โหแอบแอบซึมเหมือนกัน เพราะว่าในมุมมองกูนะ ตอนถ้าเป็นตอนนี้นะ กูไม่สนิทกับครอบครัวเลย กู กูค่อนข้างเหลือความผูกพันกับครอบครัวน้อยมากๆ มันคงเป็นเรื่องแปลกประหลาดที่กูจะเล่าเรื่องนี้ออกไปนะ แต่ว่าในเมื่อมันเป็นหนึ่งในสามสิบหกคำถาม กูจะเล่ามันออกไปอย่างจริงใจแล้วกันว่า จริงๆแล้วทุกวันนี้กูพยายามเป็นลูกที่ทำหน้าที่ลูกที่ดี โดยที่ไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องเป็นลูกที่ดีขนาดนั้น ใช้ชีวิตให้พ่อแม่อยู่ได้อย่างเรียบร้อยดี ไม่ไปกวนพ่อแม่ ในขณะเดียวกันก็ไม่เอาพ่อแม่มากวนตัวเอง ตั้งใจใช้ชีวิตแค่อย่างนี้ นั่นคือความผูกพันกับครอบครัวตอนนี้นะ แต่ว่ากูจำได้ว่ามันมีช่วงหนึ่งที่กูยังไม่ได้งานเว้ย ช่วงนั้นพ่อกูยังไม่ได้ป่วย แล้วก็แม่กูยังมีงานทำอยู่อะไรเงี้ย กูรู้สึกว่าช่วงนั้นนะคือช่วงที่กูผูกพันกับครอบครัวมากที่สุดในชีวิต มากกว่าตอนเด็กอีก ตอนเด็กอ่ะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะเล่าตอนเด็กเล่าเรื่องตอนนี้ก่อน ตอนที่กูเพิ่งจบแล้วยังไม่มีงานเนาะ ก็เที่ยวไปเที่ยวมากับมอ ทำงานที่มอ ทำงานที่มอเนี่ยก็จะมีแบบพวกส่งลงส่งเล่มอะไรเงี้ย แล้วก็มาอยู่กับพ่อแม่บ้างแล้วช่วงนั้นอ่ะกูรู้สึกว่ากูได้คุยกับเขามากขึ้นคุยในเรื่องที่เราไม่เคยคุยกันมาก่อนเลยในชีวิตเพราะว่ากูยังไม่ถึง stage นั้น stage อย่างเช่นเออมีความรักรักมันควรจะไปต่อยังไงดีป๊าอะไรเงี้ยไม่เคยคิดว่ากูจะปรึกษาพ่อปรึกษาแม่เลยไม่เคยคิดว่าการที่นอนอยู่บ้านแล้วมีความสุขเลยซึ่งช่วงนั้นอะมีแต่พอหลังจากนั้นอะพอกูแบบได้งานแล้ว fade ไปอยู่ที่ชลบุรีแล้วใช่ปะมันก็เหมือนระดับความสัมพันธ์ก็ fade กันไปก็ประมาณนั้นแล้วก็ยังเป็นครอบครัวกันอยู่ประมาณนี้นะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าย้อนกลับไปตอนเด็กอย่างตามคำถามที่มันเล่าที่มันถามให้เราเล่าว่าตอนเด็กเนี่ยเราเติบโตยังไงมีความสุขกว่าเด็กคนอื่นไหมกูคิดว่าไม่เผลอๆอาจจะเหงากว่าเด็กคนอื่นหลายๆคนด้วยซ้ำเพราะว่ากูเนี่ยถูกเลี้ยงมาให้ดูแลตัวเองได้คือตั้งแต่ตอนประถมละด้วยความที่ตอนเด็กๆไม่แน่ใจเหมือนมีคำถามนึงเคยเล่าให้ฟังมั้งว่าพ่อกับแม่กูทะเลาะกันแล้วมันมีช่วงนึงที่จะต้องแยกจากกันอ๋อเออน่าจะเล่าในเรื่องประวัติชีวิตอะเนาะนั่นแหละพอเขาจะต้องแยกจากกันแล้วหลังจากนั้นแม่ก็ต้องทำงานเนาะดูแลกูคนเดียวกูก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเนี่ยไม่เป็นภาระแม่ที่สุดก็อะไรที่กูทำได้กูดูแลตัวเองได้ในตอนนั้นนะกูก็ดูแลตัวเองแบบไปกลับโรงเรียนหาข้าวกินเองได้ทำการบ้านเองรับผิดชอบชีวิตตัวเองให้มันถูกต้องกูถูกเลี้ยงแบบนั้นตั้งแต่ตอนตอนนั้นเลยประมาณปสองได้แล้วมันก็ลากยาวมาจนถึง มัธยมถึงมหาลัยเลยเว้ยพ่อแม่กูจะไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับกูสักเท่าไหร่ซึ่งวันที่เขาจะได้อยู่กับกูมันก็จะเป็นวันหยุดเขาซึ่งมึงลองนึกภาพนะในมุมมองที่เราเป็นคนทำงานอะวันหยุดจริงๆที่หยุดจริงๆอะแม่งไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ด้วยเว้ยเพราะเสาร์อาทิตย์เขาก็หางานทำเหตุผลเนี่ยกูไม่แน่ใจเลยว่าจริงๆแล้วเหตุผลคือต้องการหาเงินมากขึ้นเพื่อเลี้ยงดูกูให้ดีขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าในมุมมองตอนที่เราโตมาแล้วได้คุยกับพ่อแม่แล้วย้อนกลับไปอะเงินบางส่วนมันก็ไม่ได้ถูกใช้กับเรื่องนี้มันถูกใช้ในการรับผิดชอบชีวิตทั้งสามคนไปด้วยกันมันอาจจะเหมือนตอนที่แบบกูกับไอ้ม้า chain reaction กันคือแบบแก๊งมหาลัยเราเราเรามีตังค์อยู่เท่านี้เราก็พยายามใช้มันอาจจะเป็นแบบนั้นในตอนที่ช่วงที่กูเด็กๆเติบโตมาก็ได้ความสุขของกูอะเอาจริงๆนะแม่งไม่ได้ไปแทบไปอยู่กับพ่อแม่เลยแม่งอยู่กับการที่กูได้อยู่กับตัวเองกูได้อยู่กับคอมกูอยู่กับคอมมาตั้งแต่เด็กเลยจะบอกว่าเป็นเด็กติดจอตั้งแต่เด็กก็ใช่ที่แบบยุคนั้นที่เขาบอกว่าอย่าเล่นวันละเกินสามสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงนะอะไรเงี้ยให้กำหนดเวลาเล่นตอนนั้นคือแม่กูก็พ่อกูก็เตือนว่าเอออย่าเล่นเยอะเกินแต่กูเห็นทุกวันนี้งานของเราทุกคนแม่งใช้คอมไปหมดเลยเว้ยมึง นี่มันคือยุคของเรายุคที่เราเติบโตมาคอมแม่งเป็นเรื่องปกติมากๆแล้วเดือดกว่านั้นก็คือยาวไปยันมือถือเลยมึงคนเรามองจอกันวันหนึ่งกูว่าแม่งเกินสิบชั่วโมงแน่ๆเอออย่างต่ำๆเกินสิบชั่วโมงแน่ๆคือในมุมมองกูอะกูน้อยวันมากเลยในปีหนึ่งที่กูจะได้มองจอน้อยลงอืมมันอาจจะมีวันที่กูขับรถไปเที่ยวอ่ะอันเนี้ยกูจะได้แบบมองทางดูอะไรอย่างอื่นดูธรรมชาติซึ่งมันเป็นของจริงที่ไม่ได้เกิดขึ้นในจออะไรเงี้ยนะประมาณนั้น ซึ่งอ่ะวนกลับมาวนกลับมาที่ตัวคำถามถามว่ามีความสุขกับคนอื่นไหมกูคิดว่าไม่นะแต่ว่ากูมีความสุขได้ด้วยตัวเองและมันก็เลยลากยาวมาจนถึง personality ในทุกๆวันนี้ละมั้งที่อย่างน้อยตอนอยู่คนเดียวเราดูแลตัวเองได้แล้วเราก็ยังพอมีความสุขกับตัวเองได้ในห้องที่มีไฟส้มของเราประมาณนี้นะครับสำหรับสามสิบหกคำถามวันนี้ส่วนตอนนี้เลิกงานแล้ว หกโมงเพิ่งเลิกงานก็เลยจะไปนอนนอนเล่นพักผ่อนชิวๆนะโอเคเดี๋ยวรอเพื่อนกลับมาแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ทุกคนครับเขาอยากรู้ว่าการของการเป็นเมนวันแรกมันคือยังไง อ๋อหน้าคือคำตอบแล้วใช่ไหม <laughs> หน้าคือคำตอบแล้วเหรอ อ๋อ
วันนี้เฟิร์นปวดท้อง
เออ
เฟิร์นปวดท้องแล้วเฟิร์นก็จะเป็นลม
เออ
จะเอาเข้ามาทำไม
ก็เพิ่นพูดเบาก็เลยต้องใกล้ใกล้ใกล้
เฟิร์นปวดท้องแล้วเฟิร์นก็จะเป็นลมเฟิร์นไม่เคยเป็นอาการแบบนี้มาก่อนมันปั่นปวดคือเฟิร์นปวดท้องอยู่แล้วใช่ไหมปวดกระเพาะใช่ไหม
อ่า เออ
ปวดมันจะอยู่ถ้ากระเพาะมันจะอยู่ข้างบนตรงนี้ใช่ไหมแต่ปวดเมนมันปวดตรงท้องน้อยข้างล่างมันก็เลยกลายเป็นปวดไปหมดท้องอ่ะ
อ่า อ่า อืม
แล้วแบบมันก็อะไรก็ไม่รู้แล้วก็ออกไปตากแดดร้อนๆแล้วก็เข้ามาแล้วเพิ่นก็จะเป็นลม
อืมแล้วเพื่อนเป็นลมเลยไหม
ไม่เป็นเพิ่นแบบเพิ่นไม่สามารถยืนได้ว่าเพิ่นจะวูบแบบวูบคือคือจะร่วงอ่ะ
แต่ร่วงร่วงเพราะว่า
มัน
ร้อนแบบเป็นแบบ
ไม่คือเข้ามาในห้องแอร์แล้วนะหมายถึงว่า
แต่ว่ามันบูบบูบเหรอ
ใช่มันรู้สึกแบบจะวูบหมดสติอะแบบมันอยากนอนอ่ะมันบอกไม่ถูกแล้ว
อ๋อ แล้วนอนไม่ไหวใช่ไหม
มันนอนไม่ได้มันทำงานก็คือถ้าอยู่ห้องก็คงนอนไปแล้ว
อ๋อเออใช่ว่าทำไง แต่ว่าวันนี้น้องที่ทำงานเพลินอยู่ๆก็เปิดโคนันขึ้นมา
ไม่
แล้วเพลินก็
ยังไม่จบเรื่องเมนเลย
อ่าเรื่องเมนแล้วไงต่อ
แล้วเฟิร์นก็เลยไม่รู้ยังไงเฟิร์นก็เลยเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วเฟิร์นก็พยายามอื้อ
แล้วอื้อออกไหม พออื้อออกปุ๊บหายปวดท้อง
ใช่ทุกอย่างขี้คาย
เอ้า ก็พอพอไปขี้ขี้ก็ขาย
อืม
มันเป็นไปอย่างนั้นได้ยังไง
ไม่รู้อะเหมือน ผู้หญิงหลายๆคนน่าจะเป็นนะแบบว่าพอช่วงที่ใกล้จะมีเมนหรือหรือตอนมีเมนทุกอย่างมันจะปั่นป่วนไปหมดเลยอะไม่รู้ว่าปวดอึปวดเมนปวดอะไรมันมันมั่วๆไปหมดหรือบางคนก็ท้องเสียอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นนะ
อืม อืม
อืมเฟิร์นมีอาการเยอะมากเลยแบบเดือนนี้เฟิร์นหงุดหงิดมากเลยแล้ว แล้วเฟิร์นเฟิร์นก็แบบปวดหลัง
อืม
อืม เมื่อยตัวอยากนอน
อืม แล้วตอนนี้เพื่อนจะนอน
อยากจำศีลอยู่ในห้อง
แล้วเพื่อนกำลังจะจำศีล
เฟิร์นอยากไปอาบน้ำก่อน
อ่าเพื่อนรู้เปล่าว่าปาล์มบอกชาวช่องปาล์มทุกวันเลยปาล์มไม่รู้ว่าเพื่อนได้ยินเปล่าตอนที่เพื่อนดูชาวช่องปาล์มอะปาล์มจะชอบบอกว่าปาล์มกลับมาใช่ป่ะปาล์มจะรอเพื่อนเดี๋ยวว่าจะถ่ายเพื่อนให้เพื่อนเพื่อนดูอะไรเงี้ยแล้วปาล์มก็ไม่ได้ถ่ายแล้วปาล์ม
ไม่มี ไม่ได้เห็นได้ยินเลย
เออ นั่นแหละปาล์มชอบบอก แล้วปาล์มก็แบบมันก็มันก็เลยเถิดกันแล้วก็แบบไม่ได้ถ่ายแล้วก็
แต่ว่า แต่ว่าอันไหนที่มีเพลินวิวมันไม่ดีนะ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้เพลินสังเกตแล้ว
โอ้ยบ้าคิดไปเอง
ถ้ามีเพลินในในคลิปแล้ววิวจะไม่ค่อยดีเพลินน้อย
ไม่เกี่ยว
อันนี้เพลินน้อย
เพลินไปโฟกัสยอดวิวเออเพลินโฟกัสความสุขที่ที่เพลินหน้าบึ้งออกไปสิเวลาดูหน้าเพลินตอนที่อยู่ใน vlog แล้วมันตลกว่ะ <laughs> หน้าที่มันไม่ joy อันนี้ก็ถีบ people อะทำทำหน้าแบบเป็นเมนให้วันแรกให้ดูนะแบบเมื่อกี้
อืมทำหน้าปกติหงุดหงิดอ่ะอยากจัดการคนอะ
จัดการใครอะ
จัดการปุ่ม
แล้วทำไมต้องเป็นเขา
ไม่รู้ว่ามันไม่เขาทำคนอื่นไม่ได้ อ่ะ หงุดหงิดอ่ะ
<laughs> แล้วแล้วว่าเพลินทำทำปาล์มได้เหรอเพลินจัดการปาล์มได้เหรอ ยากหน่อยนะเพลินไม่เอาเลือดมันจะออกหมดแล้วเลือดออกหมดตัวแล้ว
อืมกำลังจะถามอะไรอีกวะอื
หมดแล้วเพลินจะไปอาบน้ำแล้วใช่ไหม
มแต่คุณอยากให้ปอมอยู่ด้วยอ่ะ
เพลินจะไปอาบน้ำแล้วใช่ไหมโอเค
คุณอยากให้ปอมอยู่ด้วย
แล้วอยากให้ชาวช่องอยู่ด้วยไหม
ไม่
เออแล้วมันต้องทำยังไง
ก็ไม่รู้มันอยากให้ปอมอยู่ด้วย
ฝากเขาอยู่ด้วยยังไง
โอ้พรุ่งนี้เพิ่นฝากทุกคนมาดูปอมปามด้วยนะเพิ่นฝากให้ปอมปามช่วยช่วยเช็คห้องเพิ่นติดมาร์คซันตาคลอสไว้ในห้อง
<laughs> แล้วจะให้ป่าช่วยทุกคนเดี๋ยวไปช่วยได้ไง
ให้ปามตามให้ทุกคนมาดูปอมปาม
เดี๋ยวทุกคนเขาก็แห่มาห้องเพลินอย่างนี้บ้าเหรอ
มาช่วยกันตามหาซานตาคลอสนะ
<laughs>
หาให้เจอให้ครบ
นี่ก็พูดเป็นเรื่องไปเรื่อยไปอาบน้ำ
จริงๆปอมอยู่ด้วยได้ไหม
เอออยู่ด้วยแต่ให้เพื่อนไปพักก่อนไปอาบน้ำ
มันทำอะไรอ่ะไปสิ
ฉันอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเพื่อนยังไม่ได้อาบน้ำขอบคุณทุกการติดตาม
ขอเดี๋ยวกันก่อน
ขอบคุณทุกการติดตามครับโจมเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ